ชาวเน็ตเห็นแล้วห่วง ภาพล่าสุดของเวียร์ ศุกลวัฒน์หรือดราม่ารักยังทำพิษ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เป็นห่วงพระเอกคนดัง หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังเห็นภาพล่าสุดของหนุ่มเวียร์ หลังช่างตัดผมส่วนตัวของหนุ่มเวียร์ได้แชร์ให้แฟนคลับได้ดู พร้อมข้อความว่าตัดผมส่งท้ายปี มีเหล่าชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ฝากกอดพี่เวียร์ด้วยค่ะพี่อ้น ฝากกอดพี่เวียร์ด้วยนะคะ รักเวียร์เสมอ ทางด้านตัวหนุ่มเวียร์นั้นก็ได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวผ่านทาง IG Story ขณะที่เดินทางไปทริปพักผ่อนที่ภูเก็ต โดยมีเพื่อนอย่างนัทอติรุธร่วมเฟรม ซึ่งสังเกตได้จากใบหน้าของหนุ่มเวียร์ที่เห็นแล้วก็ยังดูเศร้าไม่จางอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com